สวัสดีครับคุณคุณครับ คลิปนี้จะมาชวนคุณคุณไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะกันสักวันครับ ที่อาข่าฟาร์มวิวล์ ตามไปเที่ยวด้วยกันนะครับ และนี่คือบุเรงนองครับ พาหนะที่เราจะใช้ขึ้นดอยกันในวันนี้ อาข่าฟาร์มวิวล์เนี่ยเขาอยู่บนดอยช้างจังหวัดเชียงรายครับคุณ ถ้าคุณขับรถออกมาจากจังหวัดเชียงรายเนี่ย จะไปถึงอาข่าฟาร์มวิวล์ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงครับ ทางขึ้นดอยช้างก็ขับสบายๆนะครับ ทางไม่ได้ชันอะไร แต่มีแอบแคบๆเป็นบางช่วงครับคุณ เจ้าแก่บุเรงนองของผมขึ้นมาได้สบายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่ารถคุณจะขึ้นไม่ไหวนะครับ รถของชาวบ้านแถบนี้ เก่ากว่าบุเรงนองของผมเยอะเลยยังวิ่งกันเฉยเลยครับ
เล็งน้องสู้
ระหว่างทางมีจุดชมวิวอยู่จุดหนึ่ง เป็นจุดชมวิวของเขื่อนแม่สวย เขาอ่านว่าแม่สวยนะคุณไม่ใช่แม่สรวย ซึ่งชื่อแม่สวยเนี่ยมันเพี้ยนมาจากแม่น้ำสวย ซึ่งคำว่าสวยเนี่ยเป็นภาษาอาข่าแปลว่าล้างครับคุณ จากจุดชมวิวเขื่อนแม่สวยเราต้องไปอีกสิบกิโลครับ ใช้เวลาอีกประมาณสักสิบนาที จากตรงนี้ถนนมันแคบนะคุณ ระวังนิดนึง
บ้านดอยช้าง น่าจะถึงแล้วล่ะ
ถึงแล้วครับจุดหมายของเรา อาข่าฟาร์มวิว เห็นทีแรกก็ชอบเลยครับคุณ เขาใช้วัสดุธรรมชาติมาทำโรงเรือนของเขานะครับ ดูแล้วมันกลมกลืนดี
ค่ะ ความสามารถไปแลกเครื่องดื่มได้ค่ะ มีชาไทย ชาพีชชามะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกด้านล่างได้เลย ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่าคนละร้อย
น้องแกะพร้อมต้อนรับเราแล้วใช่ไหมพร้อมค่ะ <laughs> เรากลัวไม่เจอน้อง
นี่ไง นี่ไงแกะ แกะ
โอ้ ได้ยินเสียงแว่วๆเมื่อกี้นี้
ไป
สองตัวท้วนเหรอ
<laughs>
อยู่ตรงคาเฟ่ค่ะ แล้วก็แค่ขึ้นไป
นอกจากน้องๆเจ้าหน้าที่ ฝูงน้องแกะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็มีผมอีกแค่สองคนนั่นแหละครับ ตอนที่ผมไปนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
น่าจะเป็นเพราะผมไปช่วง low season ครับ เห็นว่าช่วง high season ก็คนเยอะอยู่
ได้ค่ะ
สิ่งแรกที่เราทำก็คือเอาคูปองไปแลกเครื่องดื่มมานั่งชมวิวนี่แหละครับ มองไปเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาแบบเนี้ย แค่นั่งมองวิวเฉยๆผมก็ว่าคุ้มที่จะขับขึ้นมาแล้วล่ะครับ
ไม่นั่งทางไหน
พี่เจ้าของเขาแอบบ่นๆให้ผมฟังนะครับ ว่าช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ย แถวเนี้ยมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เขาบอกว่ามันเหลืองไปหมดเลย พี่เขาว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันรุนแรงมากนะครับ ขนาดแกะที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ยยังแพ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เลยครับ ตอนที่ผมไปเนี่ยอากาศดีนะครับ หายใจได้ปลอดโปร่งดีไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่ แต่แอบร้อนนิดนึงเพราะผมไปช่วงหน้าร้อนครับ วันนั้นที่ผมไปมีแค่ผมกับแนนเป็นนักท่องเที่ยวแค่สองคน เลยมีโอกาสได้ถ่ายรูปแกะโดยที่ไม่ติดนักท่องเที่ยวคนอื่นเลย คุ้มชะมัดเลยคุณ
Go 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 อันนี้หมามันไล่แกะไม่ได้ไล่กูใช่ไหม
เจ้าตัวนี้ชื่อโอโน่ครับ เป็นหมาพันธุ์สตรองอาย เขาโตที่นิวซีแลนด์ ด้วยความที่เขาโตที่นิวซีแลนด์เขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับ คนที่ดูแลเขาต้องพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ
เนี่ย
แล้วเขาก็ฟังคำสั่งทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษครับ
เขาไล่ขึ้นมา เก่งมาก Goodbye
ไม่บ่อยอะเกิร์ล
อ้าวเอาตัวมีนี่หว่า
โอ้โห <laughs> เก่งนะ
เออ เก่งมากอ่ะ
ภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาแบบนี้ อย่าว่าแต่เลี้ยงแกะเลยคุณเดินเฉยๆยังเหนื่อยเลยครับ แต่เจ้าโอโน่มันก็ทำหน้าที่ของมันน่ะนะครับ เหมือนมันไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย มันเหมือนมันมีความสุขของมันนะคุณ แต่ก็แอบเห็นลิ้นห้อยอยู่นะ
พยายามที่มันยอมกินอยู่ มันต้องมาสั่งหมา ไม่แกะ แกะฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ให้หมามาสั่งแกะอีกที ไม่ แกะต้องถูกสั่งด้วยเจ้าตัวเมื่อกี้นี้ ชื่อน้องชื่ออะไรนะเมื่อกี้เนี้ย บูโน่ป่ะ
โอโน่
โอโน่ ต้องให้โอโน่มาสั่งแกะอีกที
ผมดูแล้วแกะเขาคงมีความสุขนะครับ เขาไม่กลัวคนเลยอะ เดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็ไม่ได้วิ่งหนีไปไหน ผมเพลินกับเวลาที่นี่มากเลยคุณ แป๊บเดียวหมดไปหลายชั่วโมงเลยครับ ที่นี่ด้วยความที่มันเป็นเนินนะคุณ เดินแล้วใช้พลังงานมากเลย แอบคิดถึงพื้นเรียบๆในกรุงเทพเหมือนกันครับ
ห้ามขี่ จริงๆนั้นว่านะ น่าจะเลี้ยงสักสี่ห้าตัวไว้ที่กระบี่เหมือนกันนะ เอาไว้ให้กินหญ้าเนี่ย แม่จะได้ไม่ต้องแบบคอยตัดหญ้าอยู่
มันจะหายหรือเปล่าล่ะ
หายแน่นอนเพราะไม่มีรั้ว เดินไปเรื่อย
พี่แดนเขาดูมีความสุขนะครับ เหมือนเขาเป็นเจ้าของฝูงแกะทั้งฝูงยังไงอย่างนั้นเลยอะ เราเล่นอยู่กับแกะจนเกือบได้เวลาปิดนะคุณ ที่นี่เขาปิดห้าโมงครึ่งนะครับ ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาปิดหกโมง คุ้มไหมที่ขับรถขึ้นมาเที่ยวที่นี่ สำหรับผมเองเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับ แต่สำหรับคุณคุณเนี่ย คุณคุณต้องลองมาเองแล้วล่ะครับ ผมทำได้แค่ถ่ายคลิปมาฝากคุณคุณเท่านั้นเอง ขอบคุณที่คุณคุณดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เวลาเราไปที่ใหม่คุณจะได้ตามเราเจอนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ